สบายดีพี่น้องคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับพี่น้อยคนผู้หายคือเก่านั่นละก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิพาพี่น้องมาเก็บแก้วมังกรเนาะเพราะว่ามันก็ได้สุกแล้วก็ ว่าสิเก็บแล้วก็สิบ่มไว้กินนำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิเอาเมื่อ ฝากแม่เฒ่าหรือมาตอนนั้น อ่าแม่เฒ่าอยู่ทางบ้านพุ่นแหละ มื้ออื่นสิเมื่อหับเอาสาวลาวเพราะว่า เมื่อวานนี้ได้เมื่อส่งเพิ่นเพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นบ่สบายก็เลยเมื่อส่งแล้วก็เพิ่นก็ได้นอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งก็มื้อแลงก็เป็นคืนที่สอง มื้ออื่นก็เลยว่าสิมื้อหับเอาเพราะว่า อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีการนั้น อ่าถวายเพลิงยาฐานสุที่นั่งเนาะ ก็ย้านมันยากเรื่องเฮ็ดปลาเขาปลาปลาก็เลยสิเมื่อหับเอามาก่อน ถ้าว่าอัน ยังพ่อเฒ่าเพิ่นยังบ่ดีหรือว่ายังบ่ไคแหน่ก็อาจสิแล้วเวียกก็อาจสิมาส่งคือเก่านั่นล่ะ ก็เลยว่าสิเก็บแก้วมังกรเอาเมื่อ ฝากเพิ่นนำ ไปพี่น้องเก็บแก้วมังกร อันนี้ก็ลูกบ่ใหญ่พี่น้องก็มากปลายมาแล้วล่ะก็สิ เริ่มหมดแล้ว ทางนี้ก็ นี่พี่น้องอันนี้ มันลากดินแล้วก็ หมดกินเฮ้ยเสียและล่ะ โอ้ ตาเสียดาย หน่วยบักใหญ่พี่น้องสองหน่วย หมดกิน หมดแล้วบ่สิหมดแล้ว มากปลายมาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่สุก อันนี้ก็มันเป็น ต้นแก้วมังกรเก่าหลายปีแล้วตั้งแต่โอ้ตั้งแต่พี่น้อยยังบ่ไปไทยเนาะจนได้ กลับมาแต่ไทย <laughs> ไปไทยก็ได้สี่ปีพี่น้องมันเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังออก มาออกลูกให้กินอยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นพี่น้อง ต้นนี้ก็มีอยู่สองลูกพี่น้องก็ <laughs> มันหกต้นนี้ก็เลยบ่อยากออกลูกเพราะว่าช่วงกินนี้ก็บ่ค่อยออก มันหกมันมีต้นไม้งามก็เลยว่า ปีสิมาก็ว่าสิสร้างออกพี่น้อง เออมีอยู่ประมาณ สี่ลูกห้าลูกประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อยู่สูงสูง นี่พี่น้องนี่ นี่เนาะแล้วก็อยู่พูนหน่วยหนึ่งแล้วก็ อยู่พูนอีกหน่วยหนึ่งก็จงใช้ที่ได้ปีนขึ้นไปเอาเลยพี่น้อง อันนี้คือสีเอาได้อยู่เบิ่งขออนุญาตเอาแป๊บหนึ่งพี่น้อง ไต่ลงมาเลยพี่น้องสองลูก เพื่อสิเอาได้ แก้วมังกรลอยฟ้าพี่น้องยังอีกสองลูกอยู่สูงสูง พุ่น ต้องใช้ได้ปีนแล้วลูกนั้น อ่ะเดี๋ยวขอเอาก็เด้อ โอเคพี่น้องกะได้แล้ว <coughs> สองลูก เพื่อสิเอาได้พี่น้องเอ้ยต้องปีนขึ้นไปเอาแก้วมังกรลอยฟ้า <laughs> มันคือต้นบักเขียบบ่ได้ตอนมัน <coughs> มันก็สิเป็นเครือสิละบ่ได้ตัดมัน ไปเดี๋ยวเบิ่งทางหน้าว่าหมดแล้วหรือยังต้นนี่ ปกตินี่มันสิดกนะ แต่ว่ามันหกหลายปีนี้เลยบ่ดก ยังมีอยู่หนึ่งหน่วยพี่น้องนี่นี่ แต่ตัวยังบ่สุกก็มี อันนี้ก็กำลังเหิมนะว่าไงแต่ว่าสิปิดเอาไว้ สิบ่มเอาไว้เพราะว่าแก้วมังกรมันเก็บไว้ดนพี่น้อง ถ้าเอาไปขายก็ สิได้อยู่ประมาณจักพัน เพราะว่าเขาขายสามหน่วยห้าพัน ก็ ขายก็ราคาก็ดีอยู่พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นก่อนพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรอิฐพี่น้องก็ หมากมันบ่ค่อยดก บ่คือมังกรขาวเนี่ย นี่แต่ว่า ตลาดต้องการแก้วมังกรสี อิฐหรือว่าสีม่วงนี่แหละพี่น้องเออ เขาต้องการ สองสองหน่วยห้าพันก็ประมาณสองโลยี่สิบบาทประมาณนั้นแหละพี่น้อง ถ้าเขาขายในตลาดที่ว่าอันนั้นก็เป็นโลกะโล บ่แน่ใจว่าโลเท่าไหร่แก้วมังกรอิฐนี่ แต่ถ้าเป็นอันสีขาวนี่โลห้าพันแต่ว่าแถวบ้านนอกนี่ขายดีกว่า ได้อยู่ประมาณอัน อันสองหน่วยห้าพัน บ่ฮู้ฮอดโลหรือบ่อันสองหน่วยนี่ บ่เคยเอาไปติดจักเทื่อ ฮู้แต่ว่าเขาขายเป็นหน่วยสองหน่วยห้าพันมื้อนั้นเอาไปขายตลาดกัน ถามหาแต่มังกรอิฐ <laughs> โอ้ หมุนมาละ ก็ขออภัยนะพี่น้องมือเดียว <laughs> ก็ยังเบื้องนั้นอีก <coughs> เอาอยู่นี่ก็ยังมีพี่น้อง โอ้ยยากในจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> บ่มีอันมือกลองต้องเป็นมือกลองเองหมุนมาละเครือนี่ อันนั้นก็ยังสุกบ่คักพี่น้องเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เหลือกระตาเลยพี่น้อง <laughs> เก็บบ่กี่ต้นเอง อึ๊บเดี๋ยวไปเอาทางนั้นเนาะ ไปพี่น้อง กำลังดอกก็มี <laughs> แต่ว่าเริ่มสิหมดเลยล่ะเพราะว่าสิหมดน้ำฝนแหละ นี่พี่น้องทางนี้ก็ นี่มีอยู่ สองหาหน่วยพอดี เต็มกระตา <laughs> เหลือเลย อึ๊บ โอ้ สีชมพูสีม่วงม่วง ช่วงพ้นน่ะหลายดีพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ปึ๊บ นี่ กะวีน้อยก็ได้ขยายออกไปประมาณ สิบ สิบหลัก เพื่อที่จะให้ได้มังกรขายในช่วงปีต่อไป เพราะว่ามันขายกะค่อนข้างได้ดีอยู่ ก็ยังเหลือนี่พี่น้อง ยังบ่สุกคัก กะยังมีอีกกันพูนอยู่หลักตัวนั้น ไปะ เดี๋ยวไปเก็บหลักสุดท้ายบัดนี้ ก็สิมีอยู่สวนมีอยู่หลักหนึ่ง แต่ว่ามันหน่วยเดียว ปล่อยมันเอาไว้กินยามเข้าสวน เดี๋ยวสิไปเก็บตัวนี้เนาะ ไปพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรหลักสุดท้ายพี่น้อง <laughs> ก็เขาเจ้าก็สิปลูกไปสิแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแล้วว่า เขาปลูกเป็นห่านเลย นี่ แบบเฮ็ดห่านใหญ่ให้มันเลย <laughs> แก้วมังกรสีอิฐ หรือว่าสีม่วง นี่พี่น้อง ปึ๊บ ปับ ได้แล้ว <laughs> ก็จะปิดยากแหน่จักหน่อยหนึ่งเลย มืออันเดียว กะยังหน่วยหนึ่งพี่น้อง ไป จะเอาหน่วยสุดท้าย กะสิพอละ อันนี้ก็เขาเจ้าก็ได้ประกาศเรื่องอันนี้แหละ คนสิบวชนำมันยาฐานสุทธินังเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่อยู่ในวัดบ้านนาขามนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> มันก็ได้มรณภาพไปก็เตรียมที่จะจัดงานถวายเพลิงศพในวันที่สิบเก้าก็คือมื้อฮื้อแหละพี่น้อง เออ มื้ออื่นก็เริ่มเตรียมเริ่มหยังกันละ กะวีน้อยก็บ่ได้ลงยากหลาย กะพ่อแม่เพิ่นก็ลงหมด กะอยู่แต่วีน้อยอยู่เฮือนกะเอาหลานแหน่เบิ่งงัวแหน่ก็เลยบ่ได้ลง อืม กะเฮ็ดจั่งใดมันยากเนาะพี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาเก็บแก้วมังกรนี่ละ ไป เดี๋ยวเราไปนับเบิ่งอยู่เตียงได้จักหน่วย ไปไปพี่น้องไปนับเบิ่งอยู่เตียงได้จักลูก อันนี้ก็คือแก้วมังกรที่เราไปเก็บมาพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ละ <laughs> ได้นับเบิ่งก็ได้อยู่สามสิบหน่วยเนาะ ถ้าเอาไปขายก็สิได้อยู่ประมาณห้าสิบพันกีบ เพราะว่าขายสามหน่วยห้าพันเนาะพี่น้อง เออ ถ้าเป็นเงินไทยก็ อ่า สิได้อยู่ประมาณร้อยกว่าบาทพี่น้องก็ แต่ว่าบ่ได้ขาย อ่า เก็บเอาไว้กินเองแล้วก็สิเอาไปเมือบ้าน อ่า ฝากแม่เฒ่านำมื้ออื่น เพราะว่าสิเมือรับเอาสาวลาวเพิ่นได้เมือนอนอยู่บ้านเพิ่นเอง ได้คืนหนึ่งก็มื้อแลงก็เป็นคืนที่สอง แต่มื้ออื่นก็สิมารับเอา เพราะว่าเพิ่นได้เมือนอนเฝ้าอั่นพ่อเพิ่นบ่สบายเนาะ พ่อเฒ่าบ่สบายก็ได้เมือส่งมื้อวานนี้ มื้ออื่นก็สิเมือเอาพี่น้อง ก็เลยว่าสิปิดแก้วมังกรนี่แหละ เมือฝากก็บ่มีหยังฝากบ่มีหยังต้อนก็จั่งซี้แหละพี่น้อง ก็พอได้ผลหมากรากไม้แหละไปฝากไปต้อน เฮ็ดจั่งใดมันบ่มี คันว่าเงินคำก็เนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็พาพี่น้องมาอันเก็บแก้วมังกรเนาะพี่น้อง แก้วมังกรอันอินทรีย์พี่น้อง ปูกอันแบบอินทรีย์ใส่ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกนี่ละพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาฆ่ามดฆ่าแมลงหยังดอก เออมดตัวใดกินก็ปล่อยมันกิน ก็เสียหายถิ่มไปนำกะยามัน แบ่งกันกินเนาะพี่น้อง อ่า มาวันนี้พี่น้องก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ ลิ้นกับพันกันเลยพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องก็จะเป็นการขอบอกขอบใจหลายๆ ที่คอยติดตามพี่น้อยเด้อพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี